สวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับทุกคนนะฮะวันนี้เราจะไปแคมป์กันนะฮะที่ เขายายเที่ยงนะครับหรือว่าลานกางเต็นท์ ททบห้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะฮะวิวจะสวยแค่ไหนนั้น บรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มต้นนะฮะออกจากบ้านนะฮะเราออกจากบ้านเป็นเวลา เก้าโมงครึ่ง สิบโมงนี่แหละขับรถมาเรื่อยๆนะฮะก็กะว่าจะแวะคาเฟ่แวะอะไรข้างทางเรื่อยๆนะฮะก็มาเห็นคาเฟ่หนึ่งนะครับอยู่บายพาสโคราชนี่เองนะฮะร่มรื่นมากนะฮะบรรยากาศนะฮะ ชื่อร้านว่าฟิลฉันนะครับ ก็เย็นสบายนะทั้งๆที่วันนั้นเราไปอากาศร้อนนะฮะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะฮะ เราก็ขับรถกันต่อครับเราก็มากันที่ ถนนบายพาสนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นถนนทางขึ้นเขายายเที่ยงนะฮะก็ถือว่าไม่ลำบากนะครับ ถือว่าทางดีนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะจุดกางเต็นท์ ททบห้านะครับหรือว่าเขายายเที่ยงนะครับ สวยมากนะฮะบรรยากาศ คือผมมาครั้งแรกนะแล้วผมรู้สึกประทับใจมากคุณดูบรรยากาศฮะ มัน มันมันโอเคอ่ะมันหายใจได้เต็มปอดอ่ะหัวใจมันสูบฉีด ลมเย็นๆสบายๆ เบาๆนะฮะ คือมันมันมองแล้วมันแบบ มันเหมือนภาพที่มันมันเกินคำบรรยายนะฮะทุกคน ลมพัดตลอดนะฮะไม่ร้อนนะทั้งๆที่แบบแดด เยอะนะฮะ เนี่ยคือบรรยากาศเขายายเที่ยงนะฮะจุดกลางเต็นท์นะฮะ ททบห้า นะครับ ก็เนี่ยฮะทุกคนคือมันสวยมากนะ สวยสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆไม่ได้สวยเล่นๆด้วยนะสวยจริงๆคือวิวมันสวยอะคือ ถ้าถ้าไปดูด้วยตาตัวเองนะฮะถึงจะรู้ว่ามัน มันสวยมากแล้วก็ มัน มันมองแล้วมัน รู้สึกมีพลังนะฮะสำหรับผมนะครับ ขยะของท่านกรุณานำกลับไปด้วย แต่สิ่งที่ผมเห็นนะฮะก็จะมีเนี่ยครับ ขยะของเรานะฮะที่เราเอากันขึ้นมาขนขึ้นมา ก็ทิ้งกันเกลื่อนกลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาช่วยกันดีกว่าครับพี่น้องเนาะเอาขึ้นมาได้เราต้องเอาลงไปได้นะฮะ เราก็ช่วยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันต่อนะฮะตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะอากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ กางเต็นท์แล้วนะตอนนี้แดดก็ร่มแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะกางเต็นท์นะครับก็เริ่มกันเลยนะครับ จัดไป ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ จริงๆผมชอบบรรยากาศอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าผมอ่ะไม่มีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้เพราะว่า อยู่แต่กับงานอยู่แต่กับ การทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ การทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่ะก็กางเต็นท์แล้วนะฮะ นี่ก็คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะสำหรับผมกางก็กางเต็นท์แล้วก็รู้สึก หิวน้ำแต่ลืมซื้อน้ำแข็งมานะฮะ ก็เลยยืมเต็นท์อ่าไม่ใช่ฮะก็เลย <laughs> ยืมรถมอไซค์คุณยายกับคุณตาครับก็โอ้โหใจดีใจดีฮะเจ้าของ ลานกางเต็นท์นะฮะเขายายเที่ยงททบห้า ใจดีมากๆ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายของชำนะฮะก็ลงมาลงมานิดเดียวครับประมาณสองโลนะฮะประมาณสองโลก็จะเจอร้านของชำก็มีทุกอย่างเลยนะฮะเราก็ซื้อน้ำแข็งสี่สิบบาทครับ น้ำแข็งสี่สิบบาท โอ้โหเยอะมากนะฮะรถมอไซค์อยู่นี่ไปครับเรากลับกันนะฮะ กลับมาถึงกินน้ำกินท่าก็ตั้งที่อ่ะตรงไหนดีครับตรงนี้ดีไหมตรงนี้ดีกว่า ไม่นะไม่นะขยับสักนิดนึง อ่าอ่าตรงเนี้ยวิวกำลังสวยอ่า นี่แหละก็จัดโต๊ะจัดอะไรกันไปโต๊ะเก้าอี้ผมก็ไม่ได้ซื้อแพงมากนะฮะ ก็ ร้อยกว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดสั่งใน Lazada นะฮะก็ไม่ได้ใช้แบบของแพงอะไรมาก ก็ลองดูนะครับเราก็มาเอาบรรยากาศกัน ก็จัดโต๊ะจัดอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วนะฮะทุกคน ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมทำกับข้าวกันแล้วนะฮะ เอาจานเอาชามมาเตรียมแล้วนะฮะ คือบรรยากาศมันสวยมากนะครับ ทุกคนอยากให้ มาสัมผัสกันนะครับ อยากให้มาสัมผัสกันถ้าเป็นไปได้นะ นะฮะ นี่ก็ยามค่ำคืนครับ เราก็เริ่มหุงข้าวกันฮะ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ เกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ ก็หุงข้าวครับเป็นอันดับแรก หุงข้าว ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ แล้วก็มายืนชมบรรยากาศนะฮะ คุณดูสิครับ โอ้โห มัน มันสวยนะ วิว คือราคากางเต็นท์เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ต่อหลังนะครับ แต่วิวเนี่ย วิวหลักล้านผมบอกเลย มันสวยมาก แล้วมันประทับใจมากทุกคน อยากให้ใครที่ไม่เคยนะฮะ ลองดูครับ นะฮะ สายแคมป์ ลองมาดูครับที่นี่นะฮะ ก็มีคุณตากับคุณยายนะครับ เฝ้า นะครับ อยู่ที่นี่นะฮะ เต็นท์ก็คิดหลังละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม วิวก็สวยมากนะฮะ ผมจะเริ่ม ทำอาหารปรุงอาหารที่เตรียมขึ้นมานะครับ ก็แวะ แมคโครแป๊บหนึ่ง ซื้อของ ก็เราจะทำต้มกระดูกหมูนะครับ สูตรแม่ผมนะฮะ คนสอนนะฮะ เราก็ต้มน้ำไป นะครับ ตั้ง ตั้งกระทะ ตั้งหม้อนะฮะ ต้มน้ำ นะครับ ก็ ต้มน้ำไป อันนี้เป็นสูตรทางบ้านผมนะฮะ แม่ผมสอนมานะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ สูตรนี้อร่อยนะฮะ ลองไปทำกินกันนะฮะ เริ่มแรกเราก็ใส่นี่เลยครับ ใบมะกรูด นะฮะ ใบมะกรูด ใส่มากๆไปเลย ผมเป็นคนชอบใบมะกรูดอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ใส่มากหน่อย ใส่เยอะหน่อย นะฮะ ก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ทุบตะไคร้นะฮะ หยาบๆ ทุบแบบหยาบๆนะฮะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ตั้งกระทะดีๆนะฮะ แล้วก็กระเทียมครับ กระเทียม ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยครับ หอมครับ หัวหอมครับ หัวหอมแดงเรานี่แหละฮะ ปอกเปลือกก็ ใส่ลงไปนะฮะ ปิดฝาครับ รอให้เดือดนะฮะ รู้สึกว่าฝานี่ก็ ฝาหม้อนี่ก็ผิดนะ นี่ก็คือหมูฮะ กระดูกหมูนะฮะ แวะซื้อมาจากแมคโครนะครับ เตรียมขึ้นมา น้ำก็เดือดแล้วครับ ใส่หมูเข้าไปฮะ กระดูกหมูไปแบบนี้ครับ ทุกคน นี่เลย นี่ ใส่ลงไปครับ คือเป็นสูตรของทางบ้านผมนะครับ แม่ผมชอบทำให้กินนะ แล้วผมก็ชอบกินนะ เป็นกระดูกคล้ายๆ จะว่าเล้งก็ไม่ใช่ จะว่าต้มยำก็ไม่ใช่ฮะ เป็นเหมือนแบบต้มกระดูกหมูแบบต้มจืดนะฮะ ก็เดือดแล้วได้ที่แล้วนะ ก็ใส่เกลือนะครับ ใส่ลงไป ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ ผงนัวนะฮะผงชูรสครับแล้วก็คน นะฮะคนแล้วก็ รอมันเดือดรอมันสุกนะฮะปิดฝาเอาไว้ นะครับ ก็นี่แหละฮะบ้านๆครับเราทำกินกันแบบแคมป์เอาบรรยากาศเอาความสุขนะฮะ นี่เปิดออกมาแล้วเดือดแล้วหอมมากนะฮะต้องบอกว่าหอมมาก เราก็ใส่ ต้นหอมนะฮะประมาณ คือชอบชอบมากก็ใส่มากก็ได้นะฮะใส่น้อยก็ได้แล้วแต่ ก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับตบท้ายไป แต่สิ่งที่ผมลืมก็คือ ผมลืมใส่ มะนาวเพราะว่าผมไม่มีมะนาวนะฮะไม่ได้เอามะนาวขึ้นมาไม่ได้ซื้อมานะฮะ ก็สูตรจริงๆก็ใส่มะนาวใส่พริกไทยนี่จะอร่อยมากนะฮะสูตรแม่ผมนะครับแต่ผมลืมเอามะนาวขึ้นมานะ ก็ใส่ประมาณนี้ต้นหอมผักชีรากผักชีผมก็ใส่ไปเลยเพราะเพราะชอบนะฮะ นี่เป็นยังไงครับเสร็จแล้วหน้าตาน่ารับประทานไหมครับผม อร่อยนะฮะโซดน้ำร้อนๆนี่อร่อยนะครับ อือหือ เห็นแล้วหิวเลย เอาละครับเดี๋ยวขอ กินข้าวแล้วก็เอาบรรยากาศก่อนนะฮะคุณดูสิครับ สุดยอดไหมฮะ บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านวันนี้ แล้วก็จะนอนแล้วก็เดี๋ยวเช้ามาถ่ายใหม่ครับผม